ถือว่าเข้าโผนะธาตุดินมีเป็น 10 ตัว แต่ออกตัวที่เราอยากได้ทั้งคู่ ถือว่าแจ่มแมวกับเปาะแพะอยู่นางไงครับผมแสงสีทองส่องผ่านหัวมีกระจกแตกซ้ายขวา Orc Hero ถือโล่ตัวเขียว ใส่หมวก มีขอนงอนไก่บนหัว ตัวใหญ่ๆ ไป เอาละครับผมนะถ้าไม่อยากจะตาบอดเพราะช่องของผมนั้นมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมาย ผมแนะนำเป็น Ophtus Falcon เลยนะครับ ผมใช้มานานกว่าแสนล้านปีแล้วนะครับผมเรียกว่าเป็นอวัยวะชิ้นที่ 33 กันไปเลยทีเดียวนะครับ ดีไซน์สุดล้ำไม่ซ้ำใครมากับวัสดุสุดพรีเมียม ทนทานนาน 10 ปี ประกอบด้วยช่างฝีมือดี ไม่ว่าจะเขย่าขยี้ไม่ต้องกังวล ไม่ว่าจะเล่นเกม ท่องเที่ยวทำงาน หรือมาตัดต่อที่ใช้เวลานานไม่มีหมดสนุก ลุยเลย Ophtus Falcon คำเตือนแว่น Ophtus ซีรีส์ใหม่บางรุ่นไม่มีของแล้วนะครับ แต่รุ่น Falcon สุดเฟี้ยวที่ใช้อยู่ ยังมีของพร้อมส่ง แอบกระซิบบอกเลยนะครับว่าเหลือไม่เยอะแล้ว รีบไปสั่งก่อนจะอดใส่นะครับ ดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชา แนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับ บอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง naklas ไรและวันนี้เนี่ยคุณอยู่เกม ro tactics นะครับผม เศษตังหลังตู้เย็นวันนี้ จะพาทุกๆคนมา สุ่มไอ้โปลิงตัวนี้นะครับให้มันครบสักทีเสียดายของนะครับผมให้มันครบ 150 ไม้จะได้เศษ 1 ตัว แล้วก็ king poring อีก 1 ตัวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเรื่องของเรื่องคือผมจะอัพทีมขึ้นเลเวล 200 ด้วย ยากชิบหายเลยช่วงหลังๆ และก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับมาบอกต่อกันปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าตอนนี้แม่งแบบ ผมเองนะ จะเอาตังค์ไปเติม Overwatch ซึ่งมันกระแสมันมาแรงจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นดราม่า มึงเป็นพระทำไมไม่หิววะ หรือว่ามึงเป็นแท้งแต่มึงไปเล่น damage หลุด position วะหรือมึงเป็น DPS แต่มึงไม่ดูอะไรเลยอ่ะจะไปแจกอย่างเดียวอ่ะต้องบอกเลยว่าตอนนี้นี่ครับผมโอเวอร์วอทแม่งเดือดจริงเล่นมันด้วยนะครับผมแล้วก็ เกมมือถือมันก็จางๆไปช่วงนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรเราเองก็เล่นทุกวันอยู่แล้วนะครับก็ฟาร์มแบบชิวๆเรียกได้ว่านี่เข้ามารายวัน เข้ามาแบบชิวๆเก็บของแล้วก็ทำคอนเทนต์นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดหา King Poring 150 ไม้นะครับผมแต่ก่อนอื่นเราต้อง อาวดวดววชุมประเด็นประชุมดาราวววซาวโรวววซีวโรววววไป Payment successful ถ้าคิดจะเติมอย่าทำแบบผมแม่งโคตรขาดทุนเพราะอะไรรู้ไหมครับ CGC ใจ CGC ไทย CGC Thailand เถอะครับคือผมเองอ่ะเป็นคนอัดคลิปดึกนะครับผมแล้วเวลาจะทักไปบอกว่าสวัสดีครับเติมเงินให้ผมหน่อยผมกลัวร้านเขาจะบอกว่าสวัสดีอะไรของมึงป่านี้อะไรเปรตนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าเราทักกลางวันรวดเร็วทันใจสบายใจไว้ใจได้เลยถูกแน่นอน CGC Thailand มาต่อเลยดีกว่าเนี่ยครับผมจัดไป1แพ็คแล้วนะครับก็เข้าไปจัดอีกสัก2แพ็คเป็นแพ็ค จำกัดเวลาไปอีกหนึ่ง ทำคลิปมันก็ต้อง <laughs> คิดไปแล้วว่าจะไม่ค่อยเติมไอ้เหี้ยเอ้ยต้องเติมอยู่ดีเกม ต่อไปอีกหนึ่งแพ็คจัดไปช่วงหลังๆนี้ว่าจะแบบ save ตังค์หน่อยนะครับผมมีงานจ้างได้นะ ใครอยากจะไปให้เปิดเก่งไหมไม่รู้แต่ดวงอ่ะดีโคตรบอกแค่นี้ อ่ะมาดูกันครับผมเติมไปทั้งหมด 1,777 บาทนะครับรับมาอีก 10 ไม้และถ้าวันนี้นะครับผมถ้าวันนี้เราเปิด King Poring ได้ก็จะได้เพิ่มมาอีก 15 ไม้เรียกได้ว่าเหนาะๆนะครับผมและคลิปหน้านี่ผมดองไว้เรียบร้อยผมมี 66 เหรียญลุ้น 30,000 เดือดๆอ่ะเสียเวลาคุยกันมากเลยไปแล้วตอนนี้เรามี479 ไม้แบบเบิ่มๆนะครับผมไปลุ้นกันเลย อ่ะอีกนิดนึงครับขอนิดนึงตอนนี้นะครับผมต้องปั้นเจ้า ตัวเต่ากังก้าเนี่ยให้ขึ้นมาเป็นเลเวล200โดยการที่จะขึ้นมันเป็นเลเวล200ได้นะครับต้องใช้ธาตุดินนี่ เห็นปะเยอะมากหรือไม่เราต้องกินในพวกนี้ซึ่งไอ้พวกนี้มันเอาไว้ไต่หอดิถ้าผมกินมันไปปึ้งแล้วผมก็เอาเดวิลชีตัวกินอีกปึ้งแล้วรวมกันปึ้งผมจะขึ้นเต่ากังก้าแดงบวกได้แต่พอขึ้นเต่ากังก้าแดงบวกเสร็จต้องเอาเต่ากังก้าเองมาอีก4ตัวซึ่งผมมีตรงนี้อยู่แล้ว2แต่ตอนนี้ถ้าเราจะปั้น Orc Hero ขึ้นเป็น MVP ผมมีตรงนี้2มีตรงนี้1ขาด Orc Hero อีก1เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเปิด raid ธาตุดินครับผมสุ่มกันแบบเดือดเดือดแต่ถ้าเราเปิด raid ธาตุดินก็จะไม่มีโอกาสได้ King Poring ไม่เป็นไรเอาในการันตีแล้วกันไปลุยกันเลย นะครับผม38ไม้ raid ธาตุดินจ่ายตังค์เพิ่มอีก300เพื่อเข้า raid ดินรับทราบแต่ว่าเรามาลุ้นนี่ก่อนนะครับผมมีโอกาสที่จะได้ป่ะลุย1โลแรกอธิษฐาน ไม่เป็นไรไม่ต้องใช้ดวงในเกมเยอะเอาในชีวิตจริงไปไม้แรกเปิดแบบเซอร์เซอร์ แบบฉันรักเธอแบบพิเศษโลโซโคโบอาเชอร์โอบารอนโซชีบิ๊กฟูด2ตัวบอลกันโกลเด้นโปลิงและ หมดครับผมหมดแล้วเอาละจัดโลที่2กันไปเลยคลิก รอบนี้เล่นสูตรกันหน่อยนะครับผมวันนี้วันที่16พอดี1บวก6เป็น7 seven eleven โพโพโพเพียวอุ้ม โกลเด้นโปลิง drop บอลกันโปลิงบอลกันโคบออาเชอร์เอ้ยแปลกๆแล้วไอสัตว์ เงียบจังวะ เฮ้ย Oh my god bro บร บร อ่ะไม่เป็นไรครับถือว่ามันบิวเพื่อให้เราเปิดได้ Orc Hero MVP ไปครับ เชิญชมและนี่คือ Orc Hero ตัวเป็นๆไป ตึม drop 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 วันเดอร์เลอร์ และโดดอป เบบี้ลูชิได้เอามาเป็นของกิน เฮ้ยโหออกมาสุดท้ายเลยเหรอ Orc Hero ฮีโร่ตัวเขียวใส่หมวกมีขอนงอนไก่บนหัวตัวใหญ่ๆไป มันเกือบจะดีแต่มันก็ยังกำหมัดอยู่โอเค โอเคออกมาก่อน rate นะเพราะการันตีอยู่ตรงนี้มันออกมาก่อน น่ารักจริงๆออกมาก่อน rate ด้วยมีฟันถืออ่ะต่อไปนะครับกลับมาเปิด rate ตู้ปกติ let's go boy ถือว่าเข้าโผนะธาตุดินมีเป็น10ตัวแต่ออกตัวที่เราอยากได้ทั้งคู่ถือว่าแจ่มแมวกระเพาะแพะอยู่ถ้าไม่ได้จริงๆเราสามารถไปแลกในร้านค้าทั่วไปได้แต่ว่ามันจะเสีย point ที่เอาไปแลกแอดแดงนะเอ้ยแอดมืดเลย โกลเด้นโปลิงกิฟฟอนแล้วก็โคบอลอาเชอร์โซฮีรักอิลูชัน อัปเดตทีมมันอีกนิดนึงขอนิดนึงนอกเรื่องนิดนึงคันไม้คันปากอยากจะพูดนะครับผมอ่ะนี่ ผมพาไปไต่หอแล้วจำได้ไหมครับคลิปวิดีโอที่แล้วที่เราปั้นแมงทองแดงนะครับผมไต่ยัน52แล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวขึ้น70ได้จะได้ทั่งทองมาอีก1อันนะครับผมก็พยายามบิวอยู่คือไม่ได้เล่นเต็มเวลาเหมือนเมื่อก่อนแต่ก็เล่นชิลๆอยู่นะครับผมเรียกว่าอัพทีมมาแล้วช่วยได้เยอะ เฮ้ยเอาผมเปิดลืมไม้เลย ไอสัตว์เปิดอีกแค่30ทีนะอีก28ครั้งคือครบนะครับอย่าเปิดเพลินเทพเจ้าราชา ไป ราชาตู้เลดเอ้ยพูดอย่างนี้เดี๋ยวมันจะได้ king poring แล้วมันจะไม่ได้ Orc Hero เอานา ไปครับ อธิษฐานซัมผมว่าชื่อแจ็ค ดัสเออร์จิน ออริส ออเบอร์นิส ออโกลเด้นบอดี้ กิฟโฟ เดล ดอบแปลกแป๊ก โอ้โหจบและไม่เป็นไรถือว่าได้ลุ้นรอบนี้นะครับผมการันตีธาตุดินแน่นอนแต่จะเป็นตัวอะไรผมบอกเลยไหมหน้าตู้มีเยอะมากแต่ตัวที่เราอยากจะได้คือ Orc Hero กับเต่าลังก้าครับผมไปครับอธิษฐานเลย เอาแบบตัวเขียวเขียวที่มันไม่ใช่ชีฮักตัวใหญ่ๆที่มี skill เด้งเลือดพร้อมกับยกโล่ immune damage หน่อยสิ2ตัวไปเลย โชว์ไปบิ๊กฟูดและกำลังจะถึงการันตี ยังไงครับผมแสงสีทองส่องผ่านหัวมีกระจกแตกซ้ายขวาลำแสงเงาเป็น มันรู้สึกโอเคนะที่ได้เต่ากังก้าแต่มันรู้สึกแบบเหมือนนิดนึงอ่ะนึกออกปะผมอยากได้ Orc Hero มากกว่านะ แต่ก็โอเคครับดูดีก็ถือว่า โอเคโอเคอยู่โอเคอ่ะโอเคก็โอเคถือว่าแจ่มอยู่แจ่มอยู่อ่ะขาดอีกกี่ครั้งเอ่ย King Poring King Poring ของเราตอนนี้เหลืออีกแค่1 roll เท่านั้นนะครับผมปะงั้นเดี๋ยวผมขอเปิดเป็นธาตุดินนะเผื่อว่ามันจะปังปุริเย่ออกมาซะหน่อย Let's go กดเลยครับผมลากจากล่างขึ้นบนเอาเป็นมุมเสย ถ้ามานี่คือสุดเลยนะยอมรับเลยว่าเอาเรื่องแค่นี้พอ Wanderer 2 drop 1 drop 2 เดวิลูชิและ Wanderer drop เดวิลูชิเอ้ยภาพตัดหน่อยดิเพื่อนโอเครู้เรื่องเข้าใจตรงกันแต่ดินมาเยอะถือว่าปลอบใจตัวเองแล้วกันว่าโอเคอยู่ อ่ะรับหินตีบวก รับกล่อง โห แต่อีก3ทีมันก็ได้ไอ้นี่แล้วนะเว้ย แม่งน่าจะแพงไปว่ะอ่ะรับตัวนี้ไปก่อนแล้วกันโบะแล้วก็เอาไปลุยกิจกรรม ด้วยการ Evolution นี่ครับผม ได้เดวิลูชิมาโอ้แล้วต่อวังค่าได้มาด้วยปื้มเรียบร้อยพี่บอกเลยว่าไงน้องสาว อ่ะผมเจอไม้ธาตุอีก2อันแล้วครับผมต้องใช้แต้มพายอนแลกเอาแต่จริงๆแต้มนี้เอาไว้แลก Stormy Knight ขึ้น Stormy เป็นเลเวล ขึ้น Stormy เป็นเลเวล ไอ้นี่ได้นะเป็นเลเวล250ได้แต่มันรอไม่ได้แล้ววะเนี่ยขอหน่อยสัก2ไม้โบ้งมา แต่ไม่อยากเติมแล้วเหมือนกันนะครับผมได้มา10อ่ะโอเค ไป อีกหนึ่งที ถ้าออกนะมึงออกแอดคอนมึงออกอะไรเวอร์เวอร์ไปเลยเว้ยแต่ถ้ามึงออกพวกตัวกากๆมึงไม่ต้องออกนะเดี๋ยวกูไปออกธาตุเองไป ลุย ออกแอดคอร์สออกอะไรที่มันเวอร์เวอร์เลยนะเพื่อน เฮ้ย ไอ้ยะเอ้ยะเฮ้ย เฮ้ยจะ นินจาโอเคมันไม่ออกแสดงว่าเดี๋ยวมันจะให้ Orc Hero ดินกับเราเว้ยพี่ขอตัวเดียวมันเกินไปไหมน้องพี่ขอตัวเดียวมันเกินไปไหมพี่ถามแค่นี้การันตีครับยังไงก็ได้ลุ้นแต่ว่าตัวอะไรนี่สิการันตีครับผม Orc Hero กูตีมึงตั้งแต่เลเวล40จน60อ่ะกูฟาร์มมึงจนโอลงไปออฟซอมบี้ dungeon กูตีจนการ์ดตกกี่ใบแล้วให้กูหน่อยเออ รับ2ใบวันเดอร์เลอร์และฉากมาจังหวะนี้สอนแสงย้อนกลางหัวจนกระจกแตกไปหมดแสงรับแสงออกมาเป็น Doppelganger ครับผม2ตัวเหรอ2ตัวเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ กูสาบิว อ่ะโอเคสรุปว่า ขาดอีกหนึ่งเหรอ อ่ะไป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 สุด ไปให้สุดไปให้สุด แสงแรงแบบนี้ใช่หรือเปล่าฉากตัดหรือเปล่า และ โอเค สนุกว่ะเวลาเล่นเกมพวกนี้ มันชิบหายเลยมาสุดท้ายเลยครับถ้าไม่ได้เอาฮีโร่ ก็ไม่ได้แค่นั้นเองมา ลุยเลยครับผม เขียวเหมือนกัน แต่มาแบบคนละภาค คิดไม่ถูกเลยว่าจะเอายังไงดี <laughs> สำหรับรอบนี้เอาไงดีวะกูขอดูแป๊บหนึ่งนะ อ่ะมีตรงนี้ให้ลุ้นอีกหนึ่งครั้งคือมันเหมือนจะหมดแต่มันไม่หมดสักทีอ่ะนึกออกปะมีให้ตลอดสำหรับนายไป เฮ้ย ได้อีกนิดนึง ขาดอีก4เศษเดี๋ยวผมไปหาวิธีแรกมาอีก4เศษ อ่ะผมหาให้ทุกคนแล้วแม่งหาไม่ได้เดี๋ยวซื้อจากในกันย่อนเอาแล้วกันซึ่งกันย่อนเนี่ย อันนี้ มันการันตีตัวสีม่วงแต่อาจจะไม่ใช่ตัวบอสก็ได้อาจจะไม่ใช่เอมันเป็นแรง SS แหละแต่อาจจะไม่ใช่ตัวบอสก็ได้นะครับผมมาไม่เป็นไร60เศษดีกว่าผมไปเปิด 2,800 แล้วไม่ได้ตัวนะครับผมมา เน้นเน้นปะ รอบนี้มันต้องได้ลุ้นกันบ้างละเว้ย อย่าทำให้พี่ผิดหวังน้องไป ถือว่าโอเคแสงออกนะครับแสงมืดออกเลนเดลนะครับผมเป็นตัวแท้งแสงแต่ปั้นอีกยาวผมบอกไว้ว่าปั้นอีกยาวมากแต่ถือว่าดวงดีนะถือว่าดวงดีจัดอยู่มันมีอีกหนึ่งอันนะเด ผมว่าไหนๆเรามาแล้วไปให้สุดเลยคลิปนี้ 3,800 ป่ะ อีกหนึ่งอันไปแล้วก็ไปให้สุดแมงทองของพี่อยู่นี่หรือเปล่านี่แมงทองของพี่อยู่นี่หรือเปล่าฮัลโหล3 2ไป Moonlight โอเคไม่เป็นไร ไป คลิปวิดีโอนี้เท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาเปิดสมุดการ์ดเนาะแล้วก็มาอัพทีมของเราลุย PVP กันครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปเพียงเท่านี้ใครที่ดูอยู่แล้วยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกดให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ Twitch TV/naklaslive ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 1จนถึง 3 ทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน